Go to
ไปดูกัน
สนับสนุนการทำคลิปโดย ฉนวนสุดเก๋ ฉนวนกันความร้อนฝากระโปรงรถยนต์ รถรุ่นเก่าไม่มีขาย ไม่มีผลิตแล้ว สั่งได้เรามี
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถไฟฟ้า EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ MG4 Electric นะฮะ ในรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดถูกต้องไหมฮะ ถามว่า ถามว่ามันจะมีวันที่ error บ้างไหม มันก็คงต้องมีมั้งแหละ แล้วถ้าระบบมันดับหมด แล้วเราจะออกจากรถยังไง จะออกจากรถยังไง อ่ะ มาดูกัน อ่ะ เริ่มเลยนะฮะ ก่อนอื่น เราต้องหาพวงกุญแจหนึ่งพวง มีไหม ทุกคนน่าจะพกกุญแจนะ อ่า พวงกุญแจหนึ่งพวง ไปกันเลย วิธีออกคือออกทางด้านหลังนะครับ มา มาดูกัน ดูกันจะไปยังไงมาดูกัน พอก้าวมาถึงด้านหลังแล้วก็ พับเบาะ นะครับ พับเบาะ พับเบาะก่อน มาข้ามเบาะหน้ามาแล้วนะฮะ เตรียมกุญแจไว้ นี่ ที่ฝาหลังนะครับ มันจะมี เข้ามาดูใกล้ๆ ที่ฝาหลังมันจะมี สลักอยู่ เราเปิด เปิดพลาสติกออกมา ปึ๊บ อ่า เปิดพลาสติกออกมา เห็นไหมฮะ ให้นำกุญแจมา อึ๊บ บิด ใส่เข้าไปแล้วบิด ตึง รถเปิดแล้ว เห็นไหมฮะ รถเปิดแล้ว เรียบร้อย แค่นี้เอง แล้วเราก็ลงทางนี้นะฮะ